เมื่อคุณแม่เริ่มตั้งครรภ์ความใฝ่ฝันก็คืออยากให้ลูกน้อยลืมตาขึ้นมาดูโลกอย่างปลอดภัย แข็งแรงและสมบูรณ์ เพื่อการนั้นตลอด เก้า เดือนที่อุ้มท้อง ทั้งคุณพ่อและคุณแม่จึงคอยประคบประหงมดูแลอย่างสุดจิตสุดใจ แต่เหมือนโชคร้ายในบางครอบครัวกลับเกิดความผิดปกติขึ้น กว่าจะรู้ก็สายเพราะลูกน้อยได้ออกมาลืมตาดูโลกซะแล้ว แต่ปัญหานี้ใช่ว่าเราจะไม่มีทางแก้กันหรอกนะคะ วันนี้เลยพาคุณผู้ชมมากันที่โรงพยาบาลศูนย์อนามัยที่ หก จังหวัดขอนแก่น ซึ่งที่นี่มีการตรวจวินิจฉัยทารกก่อนคลอด ก็จะทำให้คุณแม่ทราบถึงภาวะต่างๆ และความผิดปกติที่เกิดขึ้นกับทารก ทำให้สามารถหาทางแก้ไขได้ทันท่วงทีนั่นเองค่ะ
ที่ผ่านมาก็คือคุณแม่ก็ต้องรับความเสี่ยงเอง แล้วก็จะทราบว่าลูกในครรภ์มีความผิดปกติเมื่อเด็กคลอดออกมาแล้ว แต่ในปัจจุบันวิทยาการทางการแพทย์ก้าวหน้ามากขึ้น เรามีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการฝึกอบรมทางด้านเจาะน้ำคร่ำมากขึ้น อบรมทางด้านสาขาเวชศาสตร์มารดาทารกในครรภ์ทำให้เราสามารถที่จะวินิจฉัยทารกในครรภ์ได้ตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดาก่อนคลอด และเราสามารถจะวินิจฉัยได้ก่อนที่เด็กจะมาสามารถจะคลอดแล้วมีชีวิตอยู่ ซึ่งจากการวินิจฉัยถ้าเราวินิจฉัยได้ก่อนที่เด็กจะคลอดออกมา อาจจะสามารถวางแผนการรักษาได้เมื่อเมื่อเราพบว่าทารกในครรภ์มีความผิดปกติ แล้วก็จะได้เลือกโรงพยาบาลที่คลอดที่เหมาะสม แล้วก็จะได้คลอดทารกได้อย่างปลอดภัย
สำหรับวิธีการตรวจวินิจฉัยทารกก่อนคลอดนั้น ก็เริ่มจากการที่คุณแม่ต้องไปฝากครรภ์แต่เนิ่นๆนะคะ เพราะเมื่อเราได้ฝากครรภ์แล้ว ลูกน้อยและตัวคุณแม่เอง ก็จะอยู่ในความดูแลของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญในทันทีเลยล่ะค่ะ หลังจากนั้นเมื่ออายุครรภ์พอเหมาะ คุณหมอก็จะทำการอัลตราซาวด์หาความผิดปกติของทารก ซึ่งการอัลตราซาวด์ของที่นี่จะแตกต่างจากแบบปกตินะคะ เพราะเป็นการอัลตราซาวด์ระดับสูงแบบละเอียดนั่นเองค่ะ
ปกติการเราแยกเป็นสองประเด็นก่อนนะฮะการตรวจอัลตราซาวด์ปกติแล้วก็จะทำมันมีทั้งหมดหลายหลายระดับความละเอียด ทีนี้ปัญหาว่าหมอส่วนใหญ่เนี่ยจะทำได้แค่ระดับที่หนึ่งซึ่งซึ่งพอจะทำระดับที่สองระดับที่สามซึ่งเป็นการทำอย่างยากแล้วเนี่ยส่วนใหญ่แพทย์กลุ่มนี้จะต้องผ่านการอบรมในด้านการทำอัลตราซาวด์ทารกในครรภ์โดยเฉพาะทีนี้ถ้าเราเราสามารถทำอัลตราซาวด์อย่างละเอียดได้ อย่างน้อยคือตั้งแต่ระดับที่สองขึ้นไป เราก็จะสามารถดูค้นหาความผิดปกติของทารกในครรภ์ได้ โดยเฉพาะในอวัยวะที่มีความสำคัญมากๆ เช่นพวกกลุ่มพวกสมองนะฮะที่มีความผิดปกติอย่างเช่น เกิดมีทารกหัวบาตรขึ้นมาแล้วเราประเมินแล้วเป็นเด็กที่มีความผิดปกติรุนแรง ซึ่งเด็กที่คลอดออกมาจะมีปัญปัญหาเรื่องปัญหาเรื่องปัญญาอ่อนอย่างนี้เป็นต้น ซึ่งถ้าเราเจอก่อนเราจะต้องตรวจโครโมโซมให้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็เพื่อยืนยัน
นอกจากการอัลตราซาวด์ระดับสูงแล้ว การตรวจวินิจฉัยทารกก่อนคลอดสามารถทำได้ด้วยการเจาะครรภ์เพื่อนำน้ำคร่ำมาตรวจหาความผิดปกติของทารก ซึ่งเหมาะกับคุณแม่ที่อายุตั้งแต่ สามสิบห้า ปีขึ้นไปค่ะ
ปกติการเจาะตรวจน้ำคร่ำก็คือเป็นการทำที่ต้องใช้หัตถการแล้วนะฮะปกติเราก็จะเลือกใช้ในกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงเช่นกลุ่มที่มารดาอายุมากกว่า สามสิบห้า ปีขึ้นไปเมื่อคลอดหรือกลุ่มที่เคยมีประวัติครอบครัวคลอดลูกที่มีภาวะผิดปกติทางโครโมโซมกลุ่มนี้ก็จะได้ประโยชน์จากการเจาะตรวจนะฮะซึ่งการวินิจฉัยมันจะมีความแม่นยำสูงประมาณละเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เศษนะฮะ
คุณผู้ชมคะ ถึงแม้ว่าตอนนี้เราสามารถตรวจหาความผิดปกติของทารกก่อนคลอดได้แล้ว แต่ทางที่ดีนั้น คู่สมรสก็ควรปรึกษาแพทย์และตรวจความพร้อมของร่างกายก่อนการตั้งครรภ์นะคะ เพื่อที่คุณแม่จะได้ตั้งครรภ์อย่างสบายใจไร้กังวลนั่นเองค่ะ